ไปกันครับ ไปแคมปิ้งกันนะ ที่บ่อน้ำร้อนรักษะวารินนะครับ แล้วไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าเราจะได้จอดตรงไหน ตามมาครับ เรามาถึงเส้นบ่อน้ำร้อนรักษะวารินแล้วนะครับ เรามาถึงที่จอดรถ บ่อแช่ตัวแล้วนะครับ นี่ฮะรถเพียบเลยฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น จุดที่ลงทะเบียนเพื่อลงไปแช่น้ำร้อนนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดจอดที่ หน่วยป้องกันรักษาป่าระนอง นี่นะครับ เราจอดกันตรงนี้นะครับ นี่ฮะ มีรถสิบล้อจอดอยู่หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวดูหาท่าทางก่อนนะว่าจะจอดยังไงดี สวัสดีครับ คืนนี้เรามาจอดนอนกันที่ บ่อน้ำร้อนรักษะวารินนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ เราได้เวลาเข้านอนแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในรถของเรานะครับ ยังไงก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วนะครับ คุณนายตื่นแล้วนะฮะ แต่เราดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่น่าจะวิ่งได้ฮะ เพราะว่าพื้นเปียกมาก โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแช่น้ำร้อนเสร็จทำอาหารทานที่นี่ก็ได้ช่วงเช้านะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำร้อนกันนะครับ ดูบรรยากาศภายนอกก่อนนะฮะ โอเคฮะ เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปแช่น้ำร้อนกันนะครับ ไปกันครับทุกคน ชวบ ชวบ โอเค สองจะเน่าจะกลับอยู่นะ ไป แช่น้ำกันก่อนนะครับ เนี่ยบรรยากาศยามเช้า เราจอดกันที่นี่นะ หน่วยรักษาป้องกัน ป่า นี่ครับ หน่วยป้องกันรักษาป่า ที่ระนอง6บ่อน้ำร้อนรักษะวารินนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศ ช่วง6 โมงกว่าๆ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าฝน ไม่ค่อยตกเพิ่งจะตกมาไม่กี่วันนะฮะ นี่คือสะพานแขวน สะพานแขวนที่นี่มีอยู่2สะพานนะฮะ ตรงนี้เมื่อกี้สะพานที่เราถ่ายรูป เราจะ ลงพาเพื่อนๆไป ให้ชมสะพานกันนะครับ นี่ฮะ ยามเช้าก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวนะ เราก็จะถ่ายภาพสวยๆได้อย่าง สบายใจเลยฮะนี่ครับ นี่นะฮะ ตรงนู้นยังมีสะพานอีกสะพานนึงฮะตรงนู้นเป็นสะพานที่2นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเก็บภาพที่บ่อพ่อให้ ทุกท่านได้ชมนะฮะ โอเคฮะไปกันต่อครับ เราเดินลงมาทางนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะ สามารถมานั่งเล่น ได้นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศสบายๆเลยนะครับ ปกติกลางวันบริเวณนี้ จะร่มรื่นมากนะครับเพราะว่าต้นไม้สูงใหญ่มากนะนี่ฮะ ร่มรื่น ไม่มีแดดลงมาด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เด็กๆมาเล่นน้ำนะ แต่เช้านี้ ไม่มีนะครับเพราะฝนตก โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทะลุไป ที่บ่อพ่อนะครับ นี่นะครับบ่อพ่อแต่เราไม่ได้แช่ตรงนี้นะตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาแช่ขา แต่บางคนก็แช่ตัวนะครับ นี่คือบ่อพ่อ ของบ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะครับ
เย็นเชียบ ยัง ลงไปเลย
ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นศาลาโยคะร้อนนะครับ พื้นจะเป็นพื้นร้อนนะครับก็เอาน้ำร้อนมาหมุนเวียนภายใน นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อครับ สวัสดีครับพี่
ลาเต้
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 มานี่ก่อนไม่มานี่ก่อน
อันนี้ก่อนเร็ว
มานี่
เร็ว มาเร็ว มาเร็ว
จำไม่ได้เหรอมาเข้ามาเข้ามาลูก
มาเร็ว มาเร็ว
มานี่
เอานั่งก่อน
นั่ง
ทักทายก่อนนะสวัสดีก่อนโอเค เก่งมากเก่งมากเจอน้องลาเต้พอดีนะ บริเวณนี้จะมีห้องน้ำสาธารณะอยู่นะสะอาดนะครับ นี่ตึกนี้ ตึกที่เรา จะเข้าไปแช่ตัวกันนะครับ โอเคผมขออนุญาต เข้าไปลงทะเบียนเพื่อแช่ตัวก่อนนะครับ เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ภายใน บริเวณนี้จะมีบ่อแช่ตัวผู้พิการและผู้สูงอายุนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อ แช่ตัวสำหรับผู้ชายนะ บ่อนี้ร้อนมากนะไม่ค่อยมีใครมาแช่ฮะส่วนใหญ่จะไปแช่ตัวบ่อรวม ส่วนตรงนู้นที่เขาแช่กันเยอะๆนั่นคือ แช่ตัวบ่อรวมนะ แต่เราขอยืดเส้นยืดสายด้านบนกันนะ บริเวณนี้จะเป็นลานยืดเหยียด บรรยากาศ เรามาแช่บ่อจากุซซี่ดีกว่าครับ ว้าว บริเวณนี้บ่อนี้เป็นบ่อจากุซซี่ชายนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ่อ แช่น้ำของบ่อหญิงนะ บริเวณนี้จะไม่ค่อยมีคนแช่นะครับ สบายแล้วฟินๆคนเดียว ให้ดูบรรยากาศ รอบๆจากุซซี่ช้างนะ นี่ครับ บ่าวไก่จากุซซี่ช้างนะครับเนี่ยบรรยากาศ คาราเมล <laughs> มันมี5ตัวนะ นี่ตัวที่เท่าไหร่พี่ ตัวที่4ตัวหน้าเหมือนกันแหละ คาราเมล คาราเมลไม่ได้เจอกันเลยนะนี่ ดมความรู้จักเหรอฮะ ฮะ นั่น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 